กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ลิงกับผมก็จะมารีวิวอัปเดตในส่วนของตัวไอเทมของแต่งใหม่ล่าสุดประจำซีซั่นนี้เลย ของปืนตระกูลสายลูกซอง HS ศูนย์สี่ศูนย์ห้า กับของแต่งแมกกาซีนตัวใหม่ผมกับแมกกาซีนชนวนระเบิด เอาละเราก็ดูในเรื่องของความสามารถและก็ในเรื่องของ gameplay การใช้งานการปรับแต่งดีกว่าว่าเจ้าแมกกาซีนระเบิดตัวนี้ทำยังไงผมในการปลดล็อกและก็ในเรื่องของการใช้งานของมันจะต้องปรับแต่งอย่างไร แล้วก็มาดูกันเลย ดูสำหรับวิธีการปลดล็อกแมกกาซีนตัวใหม่ผมตอนนี้เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปทำได้แล้วกับ quest ประจำซีซั่นอันใหม่ล่าสุดของผมอ่ะก็จะมีในส่วนของตัวของแต่งที่เป็นแมกกาซีนใหม่แถมมาให้กับการทำภารกิจประจำซีซั่นนะ เพราะฉะนั้นผมเราก็มาไล่วิธีการทำและก็เทคนิคการทำ quest กันดีกว่า ผมก็มาเริ่มกับ quest แรกเลยกับสังหารศัตรูห้าคนด้วยปืน shotgun ใดๆก็ได้ โดยสำหรับตัวปืนนะผมส่วนใหญ่ที่เราจะทำ quest นี้เนี่ยต้องใช้ปืนสาย shotgun แทบจะทุกอันเลยผมก็ที่แนะนำที่สุดเลยก็จะเป็นตัว เค เอ็ม สองหกสอง ที่ทำได้ง่ายที่สุดนะผม โดยสำหรับของแต่งก็ดูได้ตามนี้ปากกระบอกปืนนะผมเป็นตัว mono เก็บเสียงเพิ่มระยะ ลำกล้องปืนนะผมเป็นตัวเพิ่มระยะเพิ่มความจุแมกกาซีน พันท้ายเป็นไม่ติดพันท้ายอ่าเลเซอร์เป็นตัว โอ ดับเบิลยู ซี แล้วก็ตัวสุดท้ายผมกิบก็เป็นความแม่นยำเมื่อเล็งยิง อันนี้ก็เป็นเซตที่เป็นบิวมาตรฐานผมสำหรับคนที่อยากจะเล่น เค อาร์ เอ็ม นะ อ่าแล้วก็เสริมข้อมูลเล็กน้อยถ้าเกิดว่าใครที่เล่นสองนิ้วเหมือนพี่ลิงก็ผมรู้สึกว่ายิงลูกซองไม่ถนัดอ่าเพราะมันจะมีบาง quest นะผมที่มันจะต้องซ้ายยิงด้วยก็สามารถเปลี่ยนรูปแบบเป็นการใช้ auto aim bot ช่วยเล็งก็ได้ผมจะได้มีการจังหวะในการสไลด์ยิงง่ายขึ้นนะโดยในการทำผมภารกิจหนึ่งกับภารกิจสองไม่ต่างกันมากก็คือ ห้า ห้า คนและก็ฆ่าสิบคนด้วยปืนสาย shotgun ใดๆก็ได้ผมแล้วก็ถัดมาอีกทีนึงกับ quest ที่สามเลยก็คือ ฆ่าศัตรูห้าคนด้วย shotgun ในขณะที่ทำการสไลด์ยิง ในส่วนของตัวด่านที่แนะนำก็ผมก็เหมือนเดิมครับผมโหมดอะไรก็ได้อยู่ที่เพื่อนๆถนัดแต่ว่าตัวด่านก็แนะนำเป็นด่านที่มีขนาดเล็กๆครับผมกับด่าน Shipment เจ้าเดิมครับผมนิยมในการทำ quest ที่สุดโดยเฉพาะอาสายลูกซองทั้งหลายผมด่านนี้ก็จะเป็นด่านที่ต่อสู้ระยะประชิดค่อนข้างเหมาะนะ แล้วก็ตามด้วย quest ที่สี่ผมกับฆ่าผู้เล่นสิบคนด้วยปืน shotgun ใดๆก็ได้ขณะใส่ perk สีเขียวกังโฮโดยสำหรับตัว perk ที่ quest บังคับกับผมก็คือ perk ตัวนี้เลยผมกังโฮอ่าก็คือยิงแบบไม่ประทับเล็งขว้างระเบิดหรือว่าเปลี่ยน magazine ในขณะวิ่งความเร็วจะไม่ลดลงนั่นเองนะก็เป็น perk ที่เหมาะสำหรับสาย shotgun อยู่แล้วนะ ถ้าเกิดใครยังไม่ปลดล็อก ก็สามารถไปซื้อได้ในร้านค้าสี่ แล้วก็ quest ที่ห้ากับ quest ที่หกของผมก็คือเล่นในส่วนของปืน เอช ศูนย์สี่ศูนย์ห้า ติดตั้งของแต่งใหม่อ่าแล้วก็ทำการเล่นให้จบแมตช์ที่กำหนดไว้ประมาณสามแมตช์ โดยสำหรับของแต่งใหม่ผมของกระสุนระเบิดคลัสเตอร์ของตัว เอช ศูนย์สี่ศูนย์ห้า เนี่ยก็จะมีหลักการการทำงานนี้ผมก็คือกระสุนคลัสเตอร์พร้อมฟิวหน่วงเวลาที่จะระเบิดออกมาเป็นเศษชิ้นส่วนจำนวนมากเมื่อกระสุนเนี่ยอยู่ในระยะทางที่กำหนดเอาไว้ผม ถ้าเกิดว่าฟังดูคำอธิบายผมจะดูงงๆแต่เกิดว่าพี่ลิงอธิบายง่ายๆก็คือกระสุนเนี่ยถ้าเกิดว่ายิงในระยะที่ในกรณีก็แรกก็คือถ้าเกิดเป็นระยะที่ใกล้เกินไปกระสุนนะผมมันจะออกแค่ลูกเดียวก็คือชนวนระเบิดมันจะยังไม่ทำงานอ่าก็คือในระยะใกล้เกินไป damage ของมันเนี่ยก็จะเท่ากับการยิงปกติทั่วไปผมที่เป็นเหมือนกับตัวลูก slug แต่ว่าไม่ใช่ลูก slug แบบเต็มสูตร damage ก็จะเพียงแค่ร้อยเดียวเท่านั้นนะผม แต่ถ้าเกิดว่าเรายิงในระยะที่ถูกต้องในระยะที่กระสุนนะผมมันชนวนระเบิดมันทำงานพอดี รูปแบบของตัวกระสุนนะผมมันก็จะเปลี่ยนไปเป็นอีกรูปแบบหนึ่งก็คือจะมาเป็นรูปแบบของการยิงในรูปแบบของการกระจายผมจากตอนแรกที่ damage ร้อยเดียวในระยะใกล้พอเป็นระยะกลางปุ๊บเนี่ย damage ตัวปืนเนี่ยสามารถทำได้ถึงสามร้อยกว่าด้วยรูปแบบการกระจายของตัวลูกกระสุนที่เป็นตัว cluster slug ที่เขากำหนดเอาไว้เพราะฉะนั้นปืนนี้ถ้าจะยิงให้โหดนะผมมันต้องยิงในระยะที่เขากำหนดไว้ก็คือเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสิบเมตรถึงยี่สิบเมตรด้วยกันนะผมก็คือระยะที่ตัวปืนเนี่ยสามารถแสดงประสิทธิภาพได้อย่างเต็มที่นั่นเองนะ และก็แน่นอนว่าด้วย damage ขนาดนี้อ่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆผมไปใช้งานยิงในระยะที่ถูกต้องถึงแม้ว่าจะเป็นในโหมดของ Battle Royale ก็ตามครับผม damage ของตัวลูกกระสุนเนี่ยคือแบบ สี่ร้อย สี่ร้อย damage นะผมเนี่ยคือแบบโอ้โห damage มันแบบ overpower แบบ โคตรเวอร์คือแบบเอานึกสภาพเพื่อนๆนะผมอ่าเริ่มต้นมาเลือดหนึ่งร้อยใส่เกราะเต็มที่ก็บวกอีกสองร้อยถ้าเกิดว่าเลือดในโหมด บี อาร์ สูงสุดเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณอ่าสามร้อยเท่านั้นใช่ไหมแต่ไอกระสุนบ้าเนี่ยแม่งยิงสี่ร้อย ถ้าเกิดว่ายิงระยะที่ถูกต้องผมก็คือระยะกลางประมาณสิบเมตรถึงสิบเจ็ดเมตรประมาณเนี้ยคือ confirm เลยว่านัดเดียวครับผมคุณจะเกราะเต็มหรืออะไรเต็มก็ตามคุณก็ตายได้ด้วยกระสุนนัดเดียวเท่านั้นนะก็คือแบบ overpower มากเลย แล้วก็สำหรับในส่วนของบิวของแต่งที่แนะนำครับผมนะสำหรับคนที่อยากเอาไปเล่นนะผมก็จะเป็นตามนี้เลยอ่าปากกระบอกปืนนะผมเป็นตัว choke เพิ่มระยะเพิ่มความแม่นยำเล็งยิงและไม่เล็งยิง ตัวลำกล้องของผมเป็นเพิ่มระยะเพิ่มความแม่นยำพันท้ายอ่าเป็นตัวไม่ติดพันท้าย magazine นะผมก็แน่นอนอยู่แล้วผมเป็นแม็กตัวใหม่ชนวนระเบิด กีบหลังครับผมความแม่นยำเมื่อเล็งยิง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นประมาณนี้ในส่วนของการบิวมาตรฐาน สรุปโดยรวมสำหรับไอเทมของแต่งใหม่ล่าสุดของ พี เอส ศูนย์สี่ศูนย์ห้า ผมก็เดี๋ยวแยกทีละอย่างเลยนะก็อย่างแรกเลยกับในโหมดของ เอ็ม พี กันก่อนโดยรวมเนี่ยในโหมด เอ็ม พี ก็ถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างโอเคเลยครับผมแต่ อ่ะจริงๆ เอ็ม พี มันมีลูกซองที่ครองตำแหน่งได้ดีกว่าอยู่แล้วผมก็คือตัว เค อาร์ เอ็ม สองหกสอง กับ วี วาย สิบห้า แล้วก็ตัว อากัสซึ่ง ก็แน่นอนว่าสามกระบอกเหล่านั้นเนี่ยก็มีข้อดีมากกว่าในเรื่องของแอนิเมชันต่างๆผมไม่ว่าจะเป็นความคล่องตัวในเรื่องของแต่งหรือแม้กระทั่งจังหวะการ reload กระสุนซึ่งสามกระบอกนั้นก็ได้เปรียบกว่ามากๆเลยผมก็กลายเป็นว่าในโหมดของ เอ็ม พี เนี่ยมันก็โอเคแต่ถ้าเกิดจะใช้งานจริงเนี่ยก็สู้กระบอกอื่นไม่ค่อยได้เท่าไหร่ผมแต่การใช้งานหลักๆของมันเนี่ยแน่นอนว่ามันจะมาในส่วนที่สองก็คือในโหมดของ Battle Royale เพราะว่า damage ของในโหมด บี อาร์ เนี่ยก็อย่างที่ทดสอบให้ดูผมว่ามันสามารถทำ damage ได้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย damage หรือถ้าเกิดว่ายิงแบบไม่เข้าจุดตายหน่อยเนี่ยก็ประมาณ สามร้อย damage หรือ สองร้อยห้าสิบ ง่ายว่าถึงแม้ว่ายังไม่โดนจุดตายเต็มๆทุกนัดก็จริงครับผมแต่อย่างน้อยศัตรูเนี่ยถ้าโดนไปสองร้อยเนี่ยก็คือเกราะหายหมดภายในกระสุนนัดเดียวในระยะประมาณสิบกว่าเมตรหน่อยๆถึงระยะ สิบห้าถึงสิบเจ็ด เมตรเนี่ยคือมันเป็นอะไรที่แบบบ้าบอมาก <laughs> ก็มันเป็นปืนที่มันแรงแล้วก็ overpower มากๆเลยผมแต่ก็ต้องระวังด้วยว่าเนื่องด้วยตัวปืนนะผมมันเป็นปืนที่เป็นสไตล์แบบชักยิงนะเออใน บี อาร์ เนี่ยจังหวะมันจะค่อนข้างฉุกละหุกนะผมก็คือถ้าเกิดว่ายิงพลาดแบบ สองสาม นัดถ้ายิงเขาไม่ได้เนี่ยเราจะกลายเป็นว่าจะนอนเองนั่นเองครับผมก็เรียกว่าเป็นปืนที่มีข้อดีก็ต้องแลกมาด้วยกับในส่วนของข้อเสียต่างๆแต่อันนี้ก็ไม่น่ามีปัญหานะถ้าเกิดว่าใครใส่ในส่วนของ perk ที่เป็นแบบ quick scope วิ่งเร็วเนี่ยกับเพิ่มระยะเข้าไปเนี่ยไอขีดจำกัดของมันเนี่ยจากที่สูงสุด สิบเจ็ด เมตร ก็สามารถเพิ่มเป็น ยี่สิบ กว่าๆได้เลยในการยิง one shot นะอ่ะก็กลายเป็นว่า บี อาร์ เนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากกว่าในการเล่นในโหมดของ เอ็ม พี นะสำหรับของแต่งใหม่ชิ้นนี้และก่อนจากกันไปผมเพื่อนๆคนไหนที่ได้ลองเล่นแล้วอ่ะคิดเห็นยังไงบ้างครับผมเกี่ยวกับของแต่งใหม่ทั้ง เอ็ม พี บี อาร์ ก็อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้ description นั่นเองเนอะและเหมือนเดิมสำหรับใครชอบคลิปดีแบบนี้มีสาระความรู้นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ตามกันได้ครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะและสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้ว ปิ๊บปิ๊บ
We've taken the lead. U A V recon standing by. Repeat, U A V recon is standing by. I got shot! Hunter killer drone ready. Friendly Shock R C is coming. U A V online. U A V recon ready for deployment. Hunter killer drone deployed. Friendly Shock R C is ready. Friendly hunter killer drone deployed. Friendly Shock R C is coming.
U A V online. U A V recon standing by. Repeat, U A V recon standing by. Hunter killer drone on standby. Friendly Shock R C is coming. U A V recon ready for deployment.